สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรัก แค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่ แต่โลกของฉันนั้นหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอ เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรัก
ชีวิตไม่ทำอะไรเลยค่ะ กินนอนแค่นั้นแล้วอยู่ดีพี่มุกก็ทักมาหาหนูแบบเออเนี่ยสนใจนะว่ากำลังจะเปิดค่าย ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยมีค่ายไหนทักมานอกจากงานใหญ่ๆก็คืองาน ทู บี ใช่ไหมคะแล้วก็มีงานเนี้ยที่แบบทักมาหาหนูหนูก็แบบตื่นเต้นมากหนูก็เลยบอกแม่ แล้วซึ่งแม่หนูอ่ะไม่เคยให้แบบขนาดหนูขอไปจบม หกหนูขอไปเรียนในกรุงเทพแม่ยังไม่ให้หนูไปเลยแล้วแบบถ้าเรื่องเนี้ยแบบต้องไปอยู่ตัวคนเดียวแม่จะให้หนูไปไหมหนูก็เลยบอกแม่ดูว่าแบบ เออหนูอยากไปจริงๆนะมันแบบหนูคิดว่ามันน่าจะต่อยอดสำหรับหนูได้อะไรเงี้ย แม่เขาอยู่ดีเขาก็ให้หนูไปเฉยเลยทั้งที่หนูคิดว่าโอเคคงไม่ได้แน่ๆแต่แม่เขาก็ให้ไปค่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนช่วงนั้นเลย
ปล่อยน้ำตาให้ไหลไม่เป็นไรวันที่เธอไม่มีใครเข้าใจ The tears will make you fine ไม่เป็นไรแล้วสักวันมันจะผ่านพ้นไป It will be better after cry It will be better after cry It will be better after cry.
เวลาจะทำอะไรมันก็จะมีคำนั้น ขึ้นมาว่า พี่เขาคิดว่าเราเก่งนะเราก็ต้องเก่งแบบที่พี่เขาคิดพี่เขาคิดว่าเราพยายามเราก็ต้องพยายามให้มากกว่าที่พี่เขาคิดอะไรเงี้ยมันเหมือนฝังอยู่ในหัวตลอดเวลาเราแบบบางครั้ง เวลาเราทำอะไรไม่ได้คำพวกนั้นก็จะย้อนกลับมาว่าเออพี่เขาคิดแบบนี้นะทำไมเรายังถึงยังทำไม่ได้อะไรเงี้ย จริงๆหนู ที่หนูรู้สึกว่าตอนนั้นที่หนูเศร้าเพราะว่า สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งเดียวที่หนูทำได้ดีสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูทำได้ดีมากที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่าคนอื่น มองหนูแย่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นหนูคิดอย่างนั้นแต่หนูขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้หนูจะพูดหลายๆรอบจริงๆที่ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้กับหนูกับพิกซี่ หนูจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ไปอีกเยอะๆ
สวัสดีค่ะพี่มาเบล สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่มาเบลอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ก็ขอให้พี่มาเบลในวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยมีความสุขมากๆเลย แล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆเลย แต่ว่าถ้าทำงานหนักก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พิกเซลคนนี้จะคอยเป็นกำลังใจให้พี่มาเบล แล้วก็ส่งแรงเชียร์แรงใจแล้วก็แรง support ให้กับพี่มาเบลเลยค่ะ จะรักพี่มาเบลไว้ตลอดเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ภายใต้ความกดดันที่มากมาย ขอบคุณที่พยายามอย่างเต็มที่มาโดยตลอด อยากให้พี่มิ้นสดใสแบบนี้ และเป็นมาเบลให้พวกเราชื่นใจ ไปนานๆ รักพี่มิ้นนะคะ Happy Birthday ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับมาเบล วันเกิดปีนี้นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีงานเข้ามาตลอดทั้งปีนะครับ จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ
Happy Birthday นะคะพี่มาเบลขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นที่รักของชาวพิกเซลตลอดไปนะคะ เหนื่อยไม่ทุกวันจะเก่งมากๆเลยรู้ไหมก็ฉันภูมิใจทุกวันที่มีเธอ
Happy Birthday นะครับพี่มาเบลขอให้พี่มาเบลมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆแล้วก็มีแฟนคลับที่รักและ support เยอะๆนะครับทั้งในปีนี้แล้วก็ในปีต่อๆไปนะครับแล้วก็ขอให้พี่มาเบล อยู่กับพิกซี่และพิกเซลไปนานๆเลยนะครับ
Happy Birthday to พี่มาเบลนะคะ祝你生日快乐ขอให้พี่มาเบลมีความสุขมากๆ และที่สำคัญอยู่เป็นรอยยิ้มให้แบบพิกเซลไปนานๆนะคะ พี่มาเบลเก่งมากๆเลยที่ผ่านทุกอย่างมาได้ เป็นไอดอลของหนูเลย สุดท้ายนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ
ก็ดีใจที่ได้มา Happy Birthday พี่สาวปีที่สองแล้วปีนี้ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาตลอดที่เราได้มารู้จักกันเกดดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้มารู้จักกับพี่มิ้นได้มารู้จักกับพิกซี่สู้ไปด้วยกันนะ มีเกดอยู่ตรงนี้เสมอรักพี่สาวที่สุด Happy Birthday นะคะ บ๊ายบาย
Happy Birthday มาเบล ปีนี้ก็ ยี่สิบสี่ ขวบแล้วนะ เติบโตขึ้นอีกปีแล้ว ขอให้มาเบลมีความสุขในทุกๆวันนะ แล้วก็ เอ่อถึงแม้ว่าจะมีงานเยอะเนี่ย ก็ขอให้ได้มีเวลาดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะ คิดถึงอยู่เสมอเลย จะหาเวลาไปเจอได้เยอะๆเหมือนเดิมนะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday นะคะน้องมินขอให้น้องมินมีความสุขมาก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 ในทุกๆวันเลย พี่จะคอย support แล้วก็ติดตามน้องตลอดตลอดตลอดไป รักนะ Love you บ๊ายบาย
สวัสดีน้องมิ้น สุขสันต์วันเกิดนะ พี่ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะ ไม่ว่าความฝันของหนูจะคืออะไรอ่ะ ก็ขอให้มันสำเร็จทุกอย่าง ให้สมกับความพยายามแล้วก็ความตั้งใจของหนูอะช่วงนี้คงงานเยอะงานยุ่งมากเลยใช่ไหมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะมิ้น สู้ๆ บ๊ายบาย
Happy Birthday พี่มาเบลนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของพี่มาเบลนะครับ ขอให้พี่มิ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ และเป็นที่รักของคนนะครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม Cause nothing gonna stop me now. Happy birthday birthday to มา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 เบล Happy Birthday น้องมาเบลนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดในปีนี้นะครับ ขอให้มีแฟนคลับมาตามเยอะขึ้นในทุกๆปี แล้วก็พวกเราจะตาม support น้องๆ ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday นะมาเบล มีความสุขมาก ๆ ปีนี้ปีที่สี่แล้วที่พี่ได้มางานวันเกิดหนู ก็ขอให้หนูมีความสุขมาก ๆ ครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอด แล้วก็ขอให้มีคนรักหนูเยอะ ๆ มีงานเยอะ ๆ ครับ Happy Birthday นะ สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองด้วย บ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกิดนะน้องมิน ขอให้เป็นปีที่ดีของน้องมิน แล้วก็มีแต่ความสุข เป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้พิกเซลไปนานๆนะ บ๊ายบาย
ดี Birthday มามา
เร็ว
ขอให้ในทุกวันของหนูมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะ ขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจะได้ทำงานได้เยอะๆเป็นรอยยิ้มให้ได้ทุกวันนะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นพลังบวกและเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะ
ไกลมากเลยค่ะพี่ ไกลจากจุดเริ่มต้นเยอะเลยค่ะ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้ค่ะ เออ มัน ภาพมันสูงเกินกว่าที่เด็กคนนั้นจะเอื้อมถึงมากๆเลยค่ะตอนเนี้ย หนูโคตรภูมิใจในตัวเองเลยอะ ถึงหนูจะด่าตัวเองเยอะก็เหอะ แต่หนูว่าภูมิใจมากๆเลยอะ สำหรับจุดที่อยู่ตรงนี้อะ ทั้ง สภาพจิตใจหรือว่าสิ่งแวดล้อมคนที่อยู่ในชีวิตหรือว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้หนูมีความสุขกับมันมากๆ แล้วหนูไม่อยากให้สิ่งนี้มันหายไปจากชีวิตเลยค่ะ ก็ บอกกับตัวเองว่า เก่งมาก เก่งมากๆจริงๆที่ ผ่านเรื่องราวทุกอย่างมาได้อย่างดี ก็ ขอบคุณที่ ยังเป็นคนเดิม ยังเป็น เด็กผู้หญิงที่รักตัวเอง รักครอบครัว รักคนรอบตัว อืม มันเห็นผลแล้วล่ะ สิ่งที่ทำมาตลอด เก่งมากๆนะมิ้น
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你，所以我今生才会那么努力，把最好的给你。爱你都变成伤害你，我们的爱快要窒息，不是故意，只是太爱你。因为我不知道下一辈子还是否能遇见你，所以我今生才会那么努力，把最好的都给你。爱你都变成伤害你，我们的爱快要窒息，不是故意，只是太爱你。我真的喝醉了，因为我真的想你了，一不小心
หนูไม่ได้นึกถึงแค่ตอนกินค่ะ หนูคิดถึงเขาทุกวัน จริงๆตอนอยู่จันทร์หนูไม่เคยห่างกันเลยค่ะหมายถึงว่าแม่หนูไม่เคยห่างกับแม่เลยแล้วก็ เหมือนพอมาอยู่ตัวคนเดียวก็ค่อนข้างเคว้ค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้จักใครเลยที่นี่ ก็ไม่รู้จะคุยกับใครตอนที่แบบมันเหนื่อยมันท้ออะไรอย่างเงี้ยโทรหาแม่ก็กลัวแม่จะเป็นห่วง ใช่มันก็เลยช่วงนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดคือจริงๆมันมีช่วงเทรนนะคะมันเหนื่อยมากเชื่อว่าทุกคนทั้งสามคนเหนื่อยมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โทรหาแม่แม่ก็บอกว่าโหขนาดนั้นเลยเหรอลูกแบบเขาก็ดูเป็นห่วงเราแล้วเขาบอกว่า ถ้าไม่ไหวหนูก็กลับบ้านได้นะลูก
Happy birthday to you Mabel ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ all your wishes come true. Sending love.
สวัสดีครับ น้องบาเบลนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆ อยากจะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จในทุก ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเอ่อชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือความรักก็ตามก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเลยนะครับ โชคดีนะครับ
มาเบล Happy Birthday นะ ขอให้น้องเป็นคนที่เอวหวานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะคือ Happy Birthday นะคะพี่มิ้นขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็เป็นไอดอลของหนูจริงๆค่ะ สู้ๆค่ะตลอดทุกอย่างเห็นว่างานเยอะมากช่วงนี้สู้ๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
เอมาเบลนะคะ ไม่ได้เจอกันสักพักแล้วแหละเนาะก็เฝ้าดูการเติบโตนะ เป็นขอให้เป็นปีที่ดีมีความสุขมากๆ แล้วก็ enjoy เต็มที่นะคะ เจอกันค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่มิ้น สุขสันต์วันเกิดพี่มิ้นแล้วพี่ภู ขอให้พี่มิ้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีวันพักเยอะๆ ได้นอนหลับ นอนหลับ นอนหลับพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่มิ้นด้วยนะ ไว้ไปดูพี่มิ้นร้องเพลงสดๆนะ รักนะ Happy birthday พี่มิ้นเท่าไหร่คะยี่สิบสี่เหรอคะ เป็นสาวยี่สิบสี่ที่สวยที่สุดในโลก
사랑해요 บ๊ายบาย
Happy Birthday จ้าขนมปัง ขอให้มีความสุขมาก ๆ เดี๋ยวไว้เจอกัน
สุขสันต์วันเกิดเพื่อนมิ้นเย่อายุ ยี่สิบสี่ เท่ากันแล้ว ก็ ขอให้ได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากจะเป็น แล้วก็ คิดอะไรฝันอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าทุกคนก็พร้อม support มิ้นเสมอ เอ่อยังไงก็ตามก็อย่าลืม รักษาสุขภาพด้วย เพราะว่ามีงานมีเงินแต่ก็ถ้าสุขภาพไม่ดีก็ไม่ได้ใช้เงิน นะ แล้วเดี๋ยว เรา ไว้เจอกัน เอ่อจะพยายามหาวันไปเจอให้ได้บ่อยๆ บ๊ายบาย
Happy Birthday นะมิ้น มีความสุขมากๆนะจ๊ะ แล้วก็ช่วงนี้งานหนักก็ดูแลสุขภาพด้วย จะได้มีแรงไปสร้างรอยยิ้มให้พี่แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะ แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เติบโตสุดๆๆๆยิ่งกว่าเดิมอีกนะ แล้วก็พวกพี่ก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม คิดถึงเสมอ ไว้นัดกินข้าวกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ มีความสุขมากๆเด้อ
Happy Birthday จ้า ขอให้คนรักเยอะๆ มีความสุขทุกวันนะ สุขภาพแข็งแรง พระเจ้าอวยพรจ้ะ บ๊ายบาย
Birthday นะครับมาเบลมีความสุขมากๆก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับผมใช่ไหมอ่ะ birthday พี่เขาหน่อยเร็วลูก
สุขสันต์วันเกิดน้องมาเบลนะครับ ขอให้มีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำงานในทุกๆวันครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ
เย้ Happy Birthday นะครับมาเบล ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ มีงานมีเงินมีทองไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับผม
Happy Birthday ครับมาเบล ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ แล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยกันนะครับไว้เจอกัน
Happy Birthday นะจ๊ะมาเบล พี่เฟิร์สขอให้หนูทำงานทุกวันอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้มีแฟนคลับมากขึ้นทุกวันทุกวัน มีคนค้นเจอหนูมากขึ้นทุกวันทุกวัน เป็นที่รักของพี่ๆทีมงานแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนที่หนูพบเจอเลย ขอให้หนูน่ารักแบบนี้ไปทุกๆวันนะคะ พี่เฟิร์สรักหนูมากๆนะมาเบล
สวัสดีมาเบล ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ก็ขอให้เอ่อมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง มีคนที่รักมาเบลอยู่รอบๆตัวแบบนี้ตลอดไปนะครับ ก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้เป็นลูกสาวสุดสวยของพี่ไปเรื่อยๆนะ รักรักรักบ๊ายบาย
หนูอยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้าสุดๆเลยทุกคน มีที่แนะนำไหม เออคอนเสิร์ตนี้หนูอยากเล่นกีตาร์ก็ก็เป็นคนพูดเองนั่นแหละ <laughs> ว่าอยากเล่น แต่จริงๆแล้วมันยากกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ ตอนแรกก็จะถอดใจแล้วแหละว่าหนูว่าหนูซิงค์ดีกว่าพี่อยากพยายามเท่าที่ตัวเองจะพยายามได้แล้วพี่หนูจะร้องไห้แล้วเนี่ยมันมันค้างคาใจหนูมากเลยอ่ะหนูแค่เสียใจมากๆที่หนูเล่นผิด
อืม
เออแต่ว่าหนูคิดว่าหนูทำได้ดีเท่าที่สุดเท่าที่ตอนนั้นหนูจะทำได้แล้วหนูอืมหนูไม่อยากโทษตัวเองแหละ
อืม
สุดยอด บราโว